ขออนุญาตเข้าไปถ่ายข้างในเด้อ จตุ สวัสดีครับช่าง
สวัสดีครับ
โอ้ น่าจะมีโชคมีลาภเนาะช่างเนี่ยงวดนี้น่าจะได้แน่นอนครับดูสิ
ได้แน่นอนเลย
ได้ทุกงวดเลยช่าง
ได้ทุกงวดบ่เอ๊ะได้ทุกงวดก็ซื้อเสื้อไม่ดีเด้อ ทำไมขาดขนาดนั้นเอ๊ะเนาะ
ได้ทุกงวด
ตอนนี้กำลัง
ได้ทุกงวด
จับ
แค่วันทำวันละสามสี่ห้าร้อยเอง
จับเสียม
จะซื้อทำไมเสื้อผ้า
กำลังทำอะไรปู่วะดิครับปู่
อืมจับเสียมเก็บรายละเอียดเพราะว่าจะได้ติดลาย
อ๋อ
อืม
รอแค่จับเสียมนะปู่
อืม
นะฮะโอ้ลมเย็นสบายตอนนี้ ตัวนี้จะปิดเลยปู่เป็นแค่หน้าต่าง
ตัวนี้เป็นทับหลัง
โอ้ทับหลังอ๋อ
อืมตัวนี้เป็นทับหลัง แต่จะติดลายของลายของทั้งหมดเลยติดเสาติดลายทั้งหมดเลยตอนนี้จะเก็บรายละเอียดคานบนคานล่าง
ลาย ลายลายคอมมาปู่
ลายของเหมือนปราสาทเลย
อ๋อด้านบน
อืมด้านบนด้านล่างก็เหมือนกันติดทั้งหมดติดลายของทั้งหมด อืมอันนี้จะเป็นลูกมะหวดเหมือนที่อยู่ตามปราสาทจะเป็นลูกตั้ง
โอ้ลูกตั้งอ๋อ
ลูกมะหวดตั้งเป็นช่องระบายอากาศ
เราไม่ได้ปิดหมด
ไม่ได้ปิดหมดเป็นช่องระบายอากาศ ตรงนี้ก็จะเป็นองค์ปู่องค์ใหญ่เวลาใครมาขอพรขอโชคขอลาภก็จะเข้าวิหารนี้
ไม่ต้องขึ้นไปหาปู่ทางโน้น
ไม่ต้องขึ้นไปข้างบน
ครับก็จะมีปู่เจ้ากระดำอยู่ที่นี่ด้วยนะปู่
อืม อยู่ที่นี่ด้วย
องค์ใหญ่
ก็จะเชิญก็ตอนเสร็จงานนู่นแหละถึงจะได้ อ่า ทำพิธีใหญ่อัญเชิญองค์ปู่ลงมาประดิษฐานอยู่ที่นี่
ครับ
อืม
แล้ว นานไหมปู่จะเสร็จคิดว่าหลังจากออกพรรษาไหม
ก็ หลังออกพรรษา
ครับ
อืมก็อันนี้ก็เหลือแค่จับเสียมแล้วก็ฉาบแล้วก็ติดลายได้
ติดลายได้ก็
ติดลายแล้วก็ประตูตัวนี้จะเป็นประตูประตูบานใหญ่สองบาน
ครับ
กว้างสองเมตร เอ้ยใช่กว้างสองเมตรสูงสองเมตรยี่สิบเนี่ยช่องนี้
ครับ
อืม ลายข้างบนจะเป็นครุฑแบกคาน
จัดว่าได้มาแล้วสวย เย็นสบายนะปู่
ผู้เขียนแบบไว้แล้วไง
อ๋อเขียนมา
เดี๋ยวตอนนี้ก็เหลือให้ช่างทำรายละเอียดที่เราจะเก็บ ว่าลายไหนอยู่ตรงไหนลายไหนอยู่ตรงไหนเราต้องวางแผนก่อนที่จะ ทำมุมทำฉากเห็นไหมมีฉากมีมุมแต่ละมุมอันนี้ทำไมทำช่องอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
อ๋อมีแบบ
อืม
<laughs> ในปู่ที่ปู่เขียนไว้ตั้งแต่นานแล้วเพื่อความยืนยันชัดเจนแต่แต่
นี่
โอ้นี่นี่เจอปู่เขียนไว้ตั้งแต่นานแล้วครับเนี่ย
อืม เขียนไว้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดอัญเชิญทวารบาลมาสี่องค์อัญเชิญมาแล้วปู่เขียนไว้เลขนี้สามหนึ่งเจ็ดสี่เก้า
ครับ
แต่ว่าปู่กลัวสี่เก้าจะขึ้นบนเราชักสามมาเล่นสามตัวนี่สามสี่เก้าแค่นั้นเองเลขแค่นี้เองเล่นได้
เล่นได้ปู่ไม่ต้องเยอะเลย
อืม
อืม ไม่ต้องบอกปู่เอาเลขใครมาไม่ใช่ปู่เขียนไว้นานแล้ว
ไม่ใช่ปู่เขียนไว้ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดเอาทวารบาลมาแล้ว
โอ้เนาะ
อืม
ที่เลขนี้ปู่เขียนไว้แต่งวดที่แล้ว
อยู่ข้างบน
ตั้งแต่งวดที่แล้วนะปู่
เออ ตั้งแต่งวดที่แล้วจนมาถึงงวดนี้เราก็ยังให้ตัวเดิมเพราะมันยังไม่ออก
อ๋อ
อืม
อัญเชิญปู่
มาวันที่สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
อืม
แล้วก็มาฝันปู่
มาฝันเห็นคนแก่ปู่ก็เลยคนแก่นี่เป็นสี่เก้า
สี่เก้า
อืม
คนแก่ พระพุทธรูปเนาะปู่เห็นฝันอะไร
ใช่
ได้พระพุทธรูป พุทธมาจาก
ดิน
จากดิน
อืม แล้วก็เด็กผู้หญิงอีกสี่คนน่าจะเนี่ยน่าจะขึ้นบนสี่เก้าน่าจะมาบน
น่าจะขึ้นบน สี่เก้านะ
ถ้าจะเล่นสามตัวขึ้นเล่นสามสี่เก้า
สามสี่เก้านะครับชมเลยจับนี่เลยสาม
อืม จับนี่ได้สามสี่เก้า
สามสี่เก้าเจ็ดก็จะเป็นล่างแทน
อืม ใช่หนึ่งเจ็ดก็จะเป็นล่างแทน
อืม ก็แค่นี้เอง ไม่ใช่อั้นหมดเลยวะเนี่ย
อืม ไม่รู้ว่าอั้นไม่อั้นเพราะว่าปู่ให้ไปตั้งนานแล้ว
ให้ตั้งนานแล้วเนาะ
อืม
อืม
แล้วไม่ได้ตามเลขใคร ไม่ได้ให้ให้ชนกับใคร เพราะว่าเราให้ไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ด
อ่ะลองดูคุณผู้ชมนะครับ ถ้าใครไม่มั่นใจเดี๋ยวปูตีความฝันก็ตี
ว่าตีเอาเอง
ตีตีเอาเองด้วยก็ได้อ่ะ เนี่ยนี่ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับเอ็ดก็ไม่รู้นะ นะครับแต่ประมาณนี้ นะครับตีเอาเองนะครับปูให้ประมาณนี้มีห้าตัวอ่ะ ไปจับเอาดูเพื่อ เลขอยู่ประมาณนี้แหละอ่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมมากนะลำลากันไปครับ
ไง
โอ้งวดก่อนเนี่ย
สามห้านะ
งวดก่อนสามห้ามาตรงๆเลยงวดก่อน แต่งวดนี้ปูไม่ได้เขียนตรงนี้เนาะ
ไม่ได้เขียนไอ้ตัวนั้น
เขียนที่เดิม
อันนั้นเขียนอยู่นู่น
อ๋อ
อันนี้เขียนก่อนตอนที่มันออกอะไรอ่ะ เก้าสามห้า
เก้าสามห้าอ๋อ
เออ กับเก้าศูนย์ นั่นเห็นไหมเก้าศูนย์หายไปแล้ว
หายไปแล้วปู
เหลือห้าสี่เก้า
<coughs> ห้าสี่เก้าแทน
อืม
<laughs> แกจะมางวดนี้แหละ
มางวดนี้แหละไม่เหลือเก้าศูนย์ออกแล้วเห็นไหมออกแล้วมันก็ลบเอง
ไม่เหลือ ลบเองเลยปูเนาะลบเรื่อยๆเลย
ลบเอง
เก้าศูนย์ลบ
เหลือห้าสี่เก้า ยังไม่มา
เออทำไมมันลบไปได้ไง
อืม
แปลกเนาะ
ลบเองนั่นน่ะเก้าศูนย์
อืม เก้าศูนย์ลบเองเลย
เออ งวดที่แล้วใครมีโชคมีลาภบ้างเอ่ยใน ติ๊กต็อก อืมใครได้โชคได้ลาภบ้าง อืมยังไม่มีคอมเมนต์อ่านไม่อ่านไม่ได้หรอกต้องคอมเมนต์มาก่อน อืมเพราะว่าเมื่อคืนก็ฝัน ฝันว่า ได้ อ่าเอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดิน เอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดิน ความฝันเมื่อคืน ให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภขอบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำ ช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนที่เข้ามารับชมที่เข้ามาพูดคุยกันเนี่ยให้มีโชคมีลาภมีถูกรางวัลใหญ่ๆงวดนี้ ประจำวันที่ หนึ่งตุลาคมหกสี่ ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้รวย นี่คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนาอืม อ่ะ เข้ามาเยอะแล้วก็ จดเอานะจดเอาอันนี้เป็นเป็นตัวที่ปู่เน้น ตัวที่ปู่เน้นแล้วก็ปู่ฝันติดต่อกันมาแบบนี้ ปู่ว่า สี่เก้า สี่เก้าอาจจะมาข้างบน สี่เก้าอาจจะมาข้างบน ถ้าเป็นเลขสี่เก้า ก็ให้เล่นได้อยู่ สามสี่เก้า อืมสามสี่เก้าหรือเจ็ดสี่เก้า ส่วนล่างนั้นเน้นไปที่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดจะลงล่าง สี่เก้าจะมาบน อืมสองร้อยกว่าคนแล้วอันนี้ปู่บอกไปแล้วนะให้สี่เก้าจะขึ้นบน อืม หนึ่งเจ็ดจะลงล่าง อ่าใครฟังทัน นั่นแหละ ซื้อแค่นั้นพออืม เพราะว่า เรื่องเจ็ดล่างจ้ะใช่ สี่เก้าอั้นแล้วอั้นแล้วเพราะว่าปู่ให้ไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่ต่องวดตั้งแต่ วันที่สิบ สิบเจ็ดเราทำพิธีเชิญทวารบาลมา ปู่ก็ให้ไปตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดหนึ่งเจ็ดกับสี่เก้า อืมแต่ตอนนี้มาฝันฝันว่า เรายกพระพุทธรูปขึ้นมาจากดินเนี่ยขึ้นบนพระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นเลขเก้า อืม แล้วก็มีเด็กอ่า เด็กทารกสี่คนก็ยกขึ้นมา ปู่เขียนไว้ในเสาเขียนไว้ในเสาเนี่ยปู่กลัวว่ามันจะสลับเปลี่ยนกันเมื่อก่อนปู่ให้สามหนึ่งเจ็ดกับสี่เก้าแต่ว่าปู่กลัวเปลี่ยนว่าสี่เก้าขึ้นไปอยู่บน อืม อืม เล่นได้แค่นี้แหละอืม จ้า สี่เก้า อ่างวดนี้ปู่ชอบสี่เก้า สี่เก้าถ้าสามตัว สามสี่เก้าถ้าสามตัวนะ อืมและหนึ่งเจ็ดนี่ก็คือ อาจจะลงล่างลงเจ็ดอาจจะมาหนึ่งเจ็ดอาจจะมาล่าง อืม ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนรวยถูกหวยกัน ทั่วหน้าให้ได้ อืม นะก็ทักทาย เอฟ ซี แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเยอะกว่านี้เดี๋ยวโดนบล็อก เดี๋ยวโดนแบนแบน
แบนบ่อยไม่ดู
เอ่อคนที่ชอบก็คนที่ชอบก็มีคนที่ไม่ชอบก็มีคนที่รักเราก็มีคนที่เกลียดเราก็มีคนที่ให้กำลังใจเราก็มีคนที่คอมเมนต์ดีก็มีคนที่คอมเมนต์ด่าก็มีมันเป็นตามธรรมดาฉะนั้นเราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกยอมรับเราหรือรักเราได้ฉะนั้นเขาจะเม้นด่าเม้นเกลียดเม้นไม่ชอบเม้นว่างมงายก็อันนั้นเป็นสิทธิของเขาเขาเป็นสิทธิที่เขาจะแสดงออกได้ฉะนั้นเราอย่าไปโกรธเขาอย่าไปไปเกลียดเขาก็พอเราก็อนุโมทนาสาธุอืม เนาะ ก็อวยพรให้คนที่เขาเชื่อ เขาศรัทธาแล้วเขา เล่น อ่าเขาซื้อ หวย ตามที่ จ้า ฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรมากที่จะให้นอกจากคำอวยพรเท่านั้นเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีอะไรแบ่งปันกันช่วยเหลือกันมีโชคลาภเราก็จะมีโชคลาภไปด้วยกันพร้อมๆกันขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปัง สี่เก้ากับหนึ่งเจ็ดอืมสี่เก้ากับหนึ่งเจ็ด แค่นั้น อืม ส่วนใครที่ชอบเล่นสามตัวก็เอาไปซื้อสามตัวได้ แต่ว่าในใจปู่ก็มีแค่นั้นคือสี่เก้ากับหนึ่งเจ็ด สี่เก้าบนหนึ่งเจ็ดล่าง จ้ะ
ฟังแบบชัดๆแต๊ดๆเลยอ่ะ
อืม
คุณผู้ชมนะฟังให้ชัดเลยนะ
วันนี้ก็ออกแต๊ดแต๊ด
สี่เก้ากับหนึ่งเจ็ด
สี่เก้า บนหนึ่งเจ็ดล่าง
หนึ่งเจ็ดล่าง
<laughs> ก็มันก็แล้วแต่ดวงวาสนาถ้าถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีอีกทุกเดือนเขาออก เดือนหนึ่งสองครั้งเรายังมีเวลาให้เล่นเพราะว่าเลขเลขเราไม่เยอะให้แค่ แค่นี้แหละอืม สามตัวสองตัวก็จะไม่ไม่ไม่ให้อีกแล้วให้แค่นี้ ก็จบแค่นี้
คลิป
จะไม่มีตัวอื่นเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน อย่าขอให้ถูกขอให้มาหนึ่งเจ็ดกับสี่เก้าอืม ให้มาจังๆโดนกันทุกคนรวยกันทุกคนนะจ๊ะอืม